โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกว่าโปรแกรมอะไรที่ผมใช้แบบ cast เกมกับไอ้นี่อะ แปลงไฟล์นะครับ ก็คือโปรแกรม Camtasia เนี่ยผมใช้อยู่ เห็นนะ ก่อนอื่นเลยเราจะ cast นะครับต้องมีวิดีโอก่อน หนึ่งวิดีโอดิบๆเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้วิดีโออะไร มาเอง มันมาอยู่ในเครื่องเองนะครับ กดเข้าไป เลือก Open ชึบเข้ามาสิ นี่ครับ เอาไฟไปวิดีโออะไรวะเนี่ย ดูก่อน ก็ render ไปครับ ก็กดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่ครับ ตามผมเลยนะครับ ก็ตั้งชื่อคลิปว่า ม้าวิ่งเร็ว ก็กด finish นะครับ สั้นเองครับวิดีโอนี้ แล้วก็ตัดกันเลยนะ แล้วดูการแปลงไฟล์ของมันครับอย่างเร็วครับ ระหว่างนั้นเราก็ไปดูของ พี่กิฟต์กันเลยดีกว่านะครับ
ตอนนี้เป็นมารีคอม
ครับผมเดี๋ยวค่อยคุย
เดี๋ยวให้คุย เดี๋ยวให้ดูนะครับ
กำลังถ่ายโซคูโซไลท์อยู่ครับผม โซล่า
เอ้ยทำไมไม่ได้
ทำอะไรเนี่ย อือๆนะชีวิตของอ้ามถืออะไร โซล่าถืออะไร
ก็เสร็จแล้วนะครับ เร็วมากนะครับโปรแกรมนี้
ถืออะไรเนี่ยเอ้ยเกือบตก
ดีด้วย
บล็อกตรงนี้ไม่ได้เนี่ย
ผมก็ไปดูจากของพี่กิฟต์ด้วยนะครับนี่ ไปจองนี้เลยนะครับไม่เป็น
ขอ
แอนนะครับ ก็
แกโซล่า
stop ไปก่อน
มีความสุข
แหลกนะครับแหลกมากเลย รอไปอีก นะครับรอไป ไฟล์ก็จะมาอยู่ในนี้แล้วครับเห็นไหม ใกล้เสร็จแล้วครับ วิดีโอมาแหลกๆนะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็ไปดูคลิปกันมาวิ่งเร็วนี่มันก็จะมาอยู่ในไฟล์โฟลเดอร์นี้ เอาไปกดออกเฉย เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็บ๊ายบายครับ